สวัสดีครับอยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับวันนี้มารีวิวเจ้าตัว blank gun Ekol Majorนะครับผมตัวนี้มาแบบแปลกๆเลยผมเพิ่งเคยเห็นทรงนี้เหมือนกันและทรงแบบนี้มันจะมีอยู่2แบบตอนแรกผมดูเอ๊ะในไทยมันจะอีกแบบนึง จะเป็นแบบไม่มีเจาะด้านข้างนะครับแล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวผมอธิบายฟังทีนึงครับ ลืมบอกว่า เปิดราคาก่อนได้เปิดราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับแถมลูก10 นัดฟรีค่าส่งผู้ซื้อต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไปและใช้หน้าบัตรประชาชนในการซื้อนะครับแล้วก็ย้ำไม่รับดัดแปลงและไม่มีปลายทางนะจ๊ะนะครับมาเปิดกล่องกัน นะครับเปิดกล่องมาก็มีอันนี้คือคู่มือของเขานะครับ Ekol Major นะครับผม เป็นระบบ semi auto blank gun แม็กบรรจุได้7+1ลำเพลิงนะครับเป็น8นัด นะครับผมอันนี้ก็เป็นคู่มือ นะครับ โอ้มีภาษารัสเซียด้วยนะครับ มันจะรอบก็รัสเซียแน่นอนนะครับมันเป็นทรงเขาเรียกทรง PPK นะครับ โอ้ มันจะรอบ แล้วตัวเนี้ยมันไม่ถูกโฉลกกับลูกปลอกเงินนะครับผมลอง test ปลอกเงินละประมาณ3-4 ลูกนะครับ สับแตกบ้างไม่แตกบ้างแต่ลูกปลอกทองเนี่ย ถ้าไม่นับลูกที่ลูกเสียนะ ก็จะยิงได้ปกติผมก็งงกันว่ามันเลือกลูกนะครับอาจจะเลือกลูกปลอกทองนะของ Eco นะครับของ Eco นะมาดูตัวปืนนะครับอันนี้เป็นรอยที่ผมยิงมาแล้วนะครับตัวเนี้ยมันจะแปลกนิดนึงเพราะว่าจุกดัดและแรงดันเขาอ่ะมันไม่ได้อยู่มันไฟไม่ได้ออกหน้านะครับตอนแรกนึกว่ามันมีปัญหาสรุปแล้วไม่ได้มีปัญหาจากการหาข้อมูลเนี่ยคือเขาเป็นจุกตันนะครับแล้วเจาะตัวนี้เป็นตัวระบายแรงดันแทน นะครับตัวนี้นะ คราบเหลืองมันเลยออกมาอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะครับผมก็งงว่าเอ๊ะมันมีปัญหาหรือเปล่าครับไปดู รีวิวต่างๆนะครับในประเทศไทยตัวนี้ไม่มีรีวิวมีจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นยี่ห้อเดียวกัน Ekol Major นะครับยี่ห้อเดียวกันแต่ มันจะเป็นปิดแล้วไฟออกหน้าแล้วเป็นรูเรียกรูแบบมองทะลุได้แต่ตรงนี้มันมองทะลุไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นสไลด์ให้ดูตัวนี้สไลด์หนักแล้วเหมาะกับท่านหญิงนะครับเพราะว่าตัวมันเล็กมากนะมันแขวนสไลด์ไม่ได้นะครับมันแขวนโดยใช้แม็กนะครับ เนี่ยเห็นไหมว่าเป็นรูตันนะครับเพราะว่าข้างในเขาเป็นเหมือนรูตันมาเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องระบายแรงดันแทนนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่อะไรนะแต่เป็นระบบเขาแบบนี้จริงๆนะมันไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ผมดูจากรอยรูแล้วเนี่ยคือเขาไม่ได้เจาะเองแต่เป็นเจาะมาตั้งแต่โรงงานนะครับเพราะว่าถ้าเจาะเอง รูจะไม่สวยอย่างนี้นะครับถ้าเจาะเองมันต้องเป็นรอยน็อตขาวๆต่อให้แต้มน้ำยารมดำมายังไงผมก็เห็น นะครับอันนี้ผม test ยิงแล้วนะอันนี้ระบบ safe นะครับ ลั่นไกปุ๊บ ต่อให้มันสับมันจะสับไม่ลงนะครับมันสับไม่โดนเข็มเห็นไหมมันจะมีตัวรองนะครับตัวรองเข็มพอเราปลด safe ปุ๊บแม้ว่าเข็มตรงนะครับปุ๊บมันก็จะตีได้นะครับผมสภาพภายนอกก็ผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะครับ ก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างเป็นเรื่องปกติ นะครับ ก็เนาะมือสองนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากนะครับ ถ้ามือหนึ่งมีนี่อันนี้ผิดปกติแล้วนะ <laughs> แต่โทษทีครับผมขายมือสองนะครับ ไม่ใช่ปัญหา นะครับ แต่ถ้าเราสนใจเล่นปืนแปลกนะครับ blank gun ก็เล่นได้ แล้วก็ย้ำนะครับ ว่า blank gun เนี่ย ไม่สามารถเอาไปดัดแปลงได้นะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้ไปดัดแปลงด้วย เพราะตอนนี้ ราคา blank gun นี่ เอาไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับ ใน rate ราคามือหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ เริ่มจะฉุดไม่ค่อยจะอยู่แล้วนะครับ เนื่องจาก คนที่เอาไปดัดแปลงกันนั่นแหละครับ เอาไปทำให้ราคามันพุ่งสูงขึ้นโดยที่แบบ ผมว่ามันแพง คือบางทีผมก็ตกใจนะครับ ว่าบางทีราคามันโดดไปอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ แล้วผมเองก็เอ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นว่า มันก็ขึ้นสูงคือปกติตอนนี้คือผมว่ามันก็สูงอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะ ในความรู้สึกผมอะผมว่ามันก็สูงในระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่มันก็ไม่ควรสูงไปมากกว่านี้นะครับ ในความรู้สึกผม ขอโทษนะฮะ สักครู่ มา เจอแล้ว นะครับ ก็พยายามเล่นกันแบบให้มันตามกฎหมายเนาะเพราะว่าราคามันก็ เราก็โทษใครไม่ได้นะครับ มันก็โทษกับตัวพวกเราเองนั่นแหละที่เรา คือตัวพวกเราไม่ใช่ตัวพวกเราเอง โทษไอ้พวกที่ไม่เอาไปแปลงครับทำให้ราคามันสูงขึ้นนะครับ คนแทนที่จะหาซื้อง่ายๆกลับกลายเป็นหาซื้อยากขึ้นนะครับ ให้หาซื้อไม่ยากนะครับความรู้สึกผมมันยังหาซื้อไม่ยาก แต่เรทราคาที่มันจะจับต้องได้เนี่ยมันยากขึ้นแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะวิธีการถอดสไลด์นะครับ ก็คือ ใช้มือกดอย่างนี้ นะครับ กดอย่างนี้นะ ดึงแล้วยกออก นะครับ หรือถ้าท่านใดไม่ถนัดนะครับ ให้เอาอะไรต่างๆ ก็ได้แปรงเนี่ยคุณดูคราบดิด้วยความที่เป็นแรงดันย้อนกลับนะครับ คุณดูคราบที่มันอยู่ข้างใน เห็นไหมว่าจะเห็นชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดเป็นปืนที่แรงดันออกไปข้างหน้า คือมันจะพุ่งออกไปข้างหน้าบ้าง มันจะไม่เยอะนะครับ แต่ถามว่า ไอ้ตัวเนี้ยควรต้องล้างบ่อยๆสุดๆนะครับ ยิงสัก5-6 นัดก็ควรจะล้างละนะครับ ส่วนท่อที่เป็นแบบนี้นะครับ ผมไปดูของต่างประเทศมา มันก็เป็นแบบนี้จริง ๆ นะครับ ตอนแรกนึกว่าปืนมีปัญหา ไม่ครับ มันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่โรงงานนะครับผม มันอาจจะไม่ได้งอขนาดนี้หรืออาจจะงอมาตั้งแต่ตอนที่เขายิงนะครับ เพราะว่า ด้วยตัวเขาเนี่ยมันเป็นตัวตันนะครับ พอแรงอัดมันอัดมากๆเข้าเนี่ยไอตัวรองเขาเนี่ยมันอาจจะมีการขยับบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับล้างไปเลยนะฮะ ตัวนี้ไม่ถูกกระปอก ปอกเงินนะครับ แนะนำเป็นปอกทองเหลือง นะครับผม คือใช้ตัวปอกทองอ่ะตับแตกนะครับ แต่พอเป็นปอกเงินเนี่ย ตับไม่แตกผมก็งงกันว่าเป็นที่อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ยังงงๆอยู่นะตอนนี้ นะครับ พยายามเปลี่ยนปอกแล้วเปลี่ยนอะไรแล้วแต่ดูคลิปตอนเทสยิงแล้วกันเพราะว่าผมยิงก่อนแล้วค่อยมาถ่ายตอนล้างนะครับ เพราะยังไงก็ต้องล้างเนาะ เนี่ยคุณดูคราบดิ คือกระปอกทองเนี่ยสับแตกสับแตกนะครับ แต่ปลอกเงินเนี่ย สับไม่แตกนะครับ งงนะฮะ แล้วก็อันนี้ฉีดซิลิโคนล้างแล้วเรียบร้อยนะครับ แทบไม่ต้องใช้แปรงขัดเลยแค่ฉีดซิลิโคนเองก็เกลี้ยงแล้ว มันก็เปลี่ยนเป็นชั้นฟิล์มแบบ ลอยๆขึ้นมาแล้วนะครับ คือเราไม่ต้องไปล้างเพิ่มเติม จากนี้ก็ได้นะครับ ผมไม่ต้องใช้แปรงขัดก็ได้ หรือจะขัด หรือถ้าท่านใดยิงบ่อยๆจนเป็นคราบเขม่าเนี่ยก็ควรจะใช้แปรงขัดสักนิดนึงนะครับ อันนี้ก็พอแล้วนะครับ จริงๆ blank gun เนี่ยล้างแค่นี้มันก็เกินความจำเป็นละนะครับ เพราะว่าเราฉีดอัดเข้าไปเลยนะครับ จริงๆไอตัวโซเน็กเนี่ย เฮ้ยไอโซเน็ก ไอตัวจระบีขาวเนี่ยจริงๆก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะเราฉีดไปขนาดนี้แล้วนะครับ มันก็จะ เรียกว่ามันก็เคลือบแล้วนะครับ แล้วก็แค่นี้ก็เกินพอแล้วนะครับ หรือจะลงจระบีขาวเพิ่มเติม นะครับ ก็ได้นะครับจระบีขาวนะข้อดีคือการดักพวกเขม่าดักอะไรเงี้ยที่ไม่ให้มันหลุดเข้าไปในตัวอยู่ในตัวปืนเยอะเกินไปนะครับ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง นะครับ เช็ดก่อน นะตัวนี้เป็นตัวที่ผมว่ามันถอดง่ายดีนะไม่ต้องมีสลักอะไรเยอะนะครับ ดึงคันโก่งไก อันเดียวก็ออกได้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องแปลกกับเจ้าตัวลักษณะภายนอกเขานะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่โรงงานนะครับ เพราะว่าดูที่คลิปรีวิวคือตัวเนี้ยมันต้องดูคลิปรีวิวต่างประเทศเท่านั้นนะครับ ประเทศไทยไม่มีนะผมก็งงว่าประเทศไทยไม่มีแต่มันก็หลุดมาเนาะมันก็แปลกๆดีนะแปลกดีนะครับ มาจารอฟหรือสักอย่างนั่นแหละนะครับ หรือท่านใดสนใจไปยิงเล่นนะครับ แล้วเวลาเล่นนะครับ ก็อย่าลืมล้างทำความสะอาดปืน blank gun ของพวกท่านด้วยนะครับย้ำทุกคลิปย้ำตลอดนะครับ ไม่ย้ำไม่ได้นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านชอบเล่นอย่างเดียวแล้วไม่ล้างนะครับ ท่านต้องคำนึงถึงไว้เสมอว่า blank gun เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากปืนจริงมากนักนะครับ ต่างแค่ลูกกับระบบการยิง แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่เขาใช้ผลิตเจ้าตัว blank gun ขึ้นมา มันก็ต่างแค่นั้นเองนะครับ แต่พวกเขม่าพวกอะไรเนี่ยมันก็ feel ปืนจริง แล้วก็พยายามนะครับยิงเสร็จแล้วก็ล้างซะหน่อยนะครับ วิธีการล้างมันล้างไม่ยากนะครับ ถอดก็ถอดง่ายนะบางตัวถอดโคตรง่ายเหมือนตัวเนี้ย เนี่ยแล้วก็ นิ้วดัน ปึ๊บ กด หรือถ้านะครับ หรือถ้า จะไม่เอานิ้วดันกลัวแบบแรงไม่พอแล้วก็ง้างเสร็จปุ๊บ แล้วหาอะไรเนี่ยมาขัดมัน มาเอาสลักมาก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บท่านก็ ง้างใช่ไหม แล้วก็ขัดไว้แบบนี้ เดี๋ยวขยับมาอีกหน่อยเพราะว่าให้มันเป็นรอยบากมันจะไม่กระดกนะ แล้วมือก็ลื่นแล้วเนี่ยผม ขัดไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงสไลด์ ปุ๊บยกแค่นี้เองมันก็ออกแล้วนะครับ แล้วเราเสร็จปุ๊บเราก็ดึง ก็ปล่อยนะครับ ร่างกายโชว์เนาะ นี่เลยนะครับ ตัวนี้สภาพสีอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ แต่ผมว่ามันก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับ มันก็เนี่ย ก็สวยอยู่นะ ก็สวยอยู่นะ นะครับ พยายามขยันฉีดซิลิโคนไม่ต้องถอดเยอะหรอกถอดแค่ชุดบนออกแล้วก็ฉีดซิลิโคนไล่ไล่ไล่ดูคราบดำๆแล้วก็ ด้วยความตัวเนี้ยมันดันพวกเศษออกไปมาทางด้านหลังแล้วก็ตรงรูนี้นะครับทางที่ดีนะครับควรมีไฟฉายสักอันหนึ่งเพื่อส่องรูดูด้านในนะว่าเอ๊ะมันหมดหรือยังนะคราบเหลืองแต่จริงๆไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรนะครับเพราะเบ็ดเสร็จแล้วลูกมันเข้าอยู่แค่นี้ เนี่ยลูกมันเข้าไปอยู่ประมาณนี้นะครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวระบายลมนะครับระบายแรงดันซึ่งมันก็ออกไปไม่ถึงอยู่แล้วลูกมันก็ดันปุ๊บย้อนออกมาออกรูนี้นะครับ แต่ไม่เหมาะกับคนมันก็เหมาะทั้งซ้ายทั้งขวานะได้หมดนะครับแต่ทางที่ดีคือคนเป็นผู้หญิงนะครับเพราะ หรือผู้ชายมือเล็กเพราะว่าอะไรนี่คือผมมือใหญ่นะนี่คือสภาพ ใช้คำว่าผมเนี่ยแนบนิ้วไปเลยอ่ะ มันก็พอดีมือนะครับแต่ถามว่าผมกริปจริงๆเนี่ยตอนใส่แม็กมันก็จะพอดีนะครับ มันก็จะพอดีแต่กริปสองมือปุ๊บข้างนี้มันล้นนะข้างซ้ายมันล้น ก็ไม่ได้เหมาะกับ ผู้ชายมือใหญ่นะครับเหมาะกับเป็นผู้ชายมือเล็กกับ ผู้หญิง นะครับมือเล็กนะครับผู้หญิงบางคนก็มือใหญ่เนาะ นะครับ อ่ะ แมกกาซีนนะครับแล้วก็อัดเข้าไป ใครเล่น blank gun ไม่ล้างผมขออนุญาตตีมือนะครับผม เดี๋ยวท่านใดไม่สะดวกจะล้างเองนะครับแบบอยาก service อยากสปาอยาก เอามาดูเรื่องสนิมอะไรเงี้ยก็ได้มาได้ที่ร้านนะครับเพราะว่าเบ็ดเสร็จแล้วก็ต้องทิ้งไว้ข้ามคืนการสปา BB gun หรือ blank gun เนี่ยมันคือการล้างทำความสะอาดทุกชิ้นแบบ ถอด แบบถอดเลยนะครับถอดแบบเป็นชิ้นๆแล้วก็มานั่งเช็ดนั่งล้างนะครับกันแบบสนุกสนานนะครับผม350ไม่แพงนะครับ blank gun ก็ราคาเดียวกันนะเพราะว่าน้ำยาที่ผมใช้ล้างเนี่ยผมไม่ได้ใช้ซิลิโคนล้างของ BB gun นะครับ blank gun เนี่ยผมใช้เจ้าตัวโซเน็กล้างนะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบกลิ่นโซเน็กจะมาล้างในกล้อง ผมไม่ชอบนะมัน ไม่ชอบกลิ่นนะพูดตรงว่าไม่ชอบกลิ่นนั่นแหละ นะครับโอเคประมาณนี้ไปล้างเสร็จแล้วนะครับใส่แม็กกลับปั๊บคราวนี้ก็ พร้อมลุยกันแล้วนะครับผมโอเคต่อไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับโอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Eco กันนะครับผม Eco นะครับ ด้วยลูก 9 มม PAK นะครับ blank gun จำนวน 3 นัด ปลอกทองนะครับอย่าลืมที่ผมบอกผมมีลูกชื้นด้วยนะครับเหมือนที่ตัวที่ผม รีวิวไปพร้อมกันไม่รู้ว่าจะยิงได้ไหมก็มา test ดูแต่ผมหยิบลูกเงินมาเผื่อสำรองไว้1ลูกเผื่อมันยิงไม่ได้นะครับผมเผื่อมันได้นั่นแหละ ตัวเล็กน่ารักมากนะครับ มาดูกันนะโอ้ยอย่างลื่นน้ำมันเลย โอ้โหผมบอกเลยว่า เหมาะสำหรับท่านหญิงนะครับมันเล็กจริงๆนะผมกำเนี่ยเกือบเลยนิ้วก้อยนะครับถ้ากิฟสองมือคือเลยแน่นอนนะครับแล้วก็กระแทกนิ้วแน่นอนนะครับ โอเคครับด้านนะครับหนึ่งนัด แล้วก็หนึ่งนัดนะครับ ด้านนะจ๊ะ เอาไม่ได้ด้านแรงดันมันไม่พอนะครับเนื่องจากลูกน่าจะชื้น นะครับผม ชื้น โอ้โหแนะนำว่าถ้าเกิดมันดึงสไลด์ไม่ไปนะครับให้ดึงนกก่อน แล้วค่อยขึ้นสไลด์นะครับเนื่องจาก มันแข็งจริงนะนกมันแข็งนะครับแล้วมันแขวนเขาเรียกเวลาลูกหมดสไลด์มันค้างมันแขวนด้วยลิ้นนะครับมันแขวนด้วยลิ้น แล้วก็ดึงแม็กออกมาปุ๊บสไลด์มันก็จะตกนะครับเห็นไหม อ่ะลองลูกปอกเงิน อีกสักหนึ่งนัดจะได้รู้ว่ามันไม่ได้มีปัญหาสรุปแล้วลูกชื้นนะครับสามารถยิงได้แต่อาจจะยิงได้ติดเป็นบางนัด นะครับใช้คำว่าบางนัดนะฮะ อ่ะ มาลองดูกันนะครับหนึ่งนัดนะครับ อ้าว อย่าบอกนะลูกปอกเงินทองหยิบมามันก็ด้าน เฮ้ยมันไปได้มันจะด้านเลยครับเนี่ย ผมขอลองสักทีนะฮะ นะ ลองสักทีนึงนะครับ อ้าวลูกปอกเงินผมก็ด้านซะงั้นเดี๋ยวผมเอาลูกใหม่ก่อน โอเคมานะครับ เอาเป็นปอกทอง นะครับ หนึ่งปอกเงินหนึ่งนะครับมาเทคกันอีกทีนึง ไม่รู้จะด้านไหมนะ ลูกผมนี่ไม่ดีเลย โอ้ ด้าน นะครับจบข่าว อาจจะไม่ด้านก็ได้ครับน่าจะเป็นที่ปอกลูกหรือเปล่าไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าปอกเงินไม่ค่อยถูกครับ เจ้าตัวนี้สักเท่าไหร่ตั้งแต่ผมลองยิงมาเนี่ย จริงก็มีปัญหาแต่ปอกเงินแล้วแหละแนะนำว่าเดี๋ยวผมแถม ปอกทองเดี๋ยวผมสั่งปอกทองแล้วแถมไปให้นะครับอันนี้ใส่ไปแล้วนะ ไม่ได้เอาลูกออกนะครับ โอเคจบข่าว ฮิฮิ สรุปแล้วปอกเงินไม่เหมาะกับเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจัดการ ใช้ปอกทอง นะเพราะว่าเข็มที่มันตีอาจจะ ไม่ตรงตามที่ตำแหน่งที่มันอยู่นะครับมันเลยอาจจะทำให้ตัวปืนมีปัญหา นะครับ เจ้าตัวนี้ไม่เหมาะกับลูกปอกเงินนะครับถ้าใช้ปอกทองได้ไม่มีปัญหา นะฮะ โอเค นะครับโอ้โห อ่ะโอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ยิงได้ปกตินะครับเวลาลูกหมดสไลด์ค้างเนี่ยต้องดึงแม็กออกสไลด์ถึงจะตก นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะครับ ปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้นะครับคุณเห็นเศษเหลืองๆข้างในไหม นั่นคือเศษหัวปอกที่มันออกมาจากปอกเจ้าตัวปอกสีทอง นะครับมันจะเป็นเศษแบบนี้นะ อย่างผมบอกว่าตัวเนี้ยมันไม่เหมาะกับเจ้าตัวปอกเงินนะครับแนะนำให้ใช้เป็นปอก ปอกทองนะครับเดี๋ยวผมสั่งปอกทองก่อนปอกทองของหมด นะผมโอเคเนาะก็ เล่นเสร็จแล้วนะครับรอแม็กออกก่อน เอาแม็กออกปุ๊บมันก็ตกละแล้วก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับผมก็ประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกันฉะเชิงเทราและ BK Airsoft นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ